พาไปดูเรื่องของมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบนะคะทั้งนี้มาในรูปแบบของมิจฉาชีพร้านเพชรทำทีเป็นดูเพชรนะคะแล้วก็ขโมยเพชรไปให้ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ทางเจ้าของร้านเพชรผู้เสียหายร้องมาที่เพจโหนกระแส
อ่า นี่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 เห็นไหม หยิบละหยิบละ ดูสิเออองค์ไหนน้ำดีนะไหนฉันดูสิเออ
เขาหยิบไปวงหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าแต่ว่าเหน็บไว้
ค่ะ
เหน็บไว้ที่นิ้วนี่ไปละ
อันนี้วงที่สองที่เขาหยิบก็เอามาตั้งไว้
อ่า อ่าเอาว่าอันนี้นะ
อืม
อืม แต่ว่าไอ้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 ที่กำมือข้างซ้ายนั่นน่ะ
มีวงหนึ่ง
มีวงหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวดูสิเอ๊ะมีของอยู่ในกระเป๋าไหมเอ๊ะเดี๋ยวหาของก่อนนะเอออ่ะปล่อยมือละเออมาหยิบโทรศัพท์นะเปิดดูหน่อยชิวๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรนะเออ
อืม
นี่นะ นี่นี่นี่เห็นไหม
อืม
วึบมือไวนะเราเนี่ย
หยิบแล้วก็เหมือนซ่อนไว้ในฝ่ามือ
อ่า นี่นะแหมยักมายากลหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้ก็หยิบอีกวงหนึ่งแล้วก็ลอง
เนี่ยครับ อันนี้ต้องระวังนะเป็นการเตือนภัยนะครับ แล้วก็คนคนนี้คุณผู้ชมครับไม่ได้ก่อเหตุที่เดียวนะ
โอ้หลายที่เลย
หลายที่นะฮะจำไว้เลยนะคนนี้นะ นี่นะ อืม
ผู้หญิงคนนี้ผิวค่อนข้างคล้ำนะคะรูปร่างจะท้วมหน่อยอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนอายุประมาณสี่สิบเจ็ดค่ะทางเจ้าของร้านเพชรบอกว่านี่คือมิจฉาชีพที่ลักทรัพย์แจ้งความแล้วนะคะทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์คุณสิทธิกรตักกำนนลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเพชรคุณปนัดดาอายุสี่สิบสี่ปีก็เล่าเหตุการณ์เมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมาช่วงสี่โมงเย็นมีสายโทรเข้าจากลูกค้าโทรมาถามราคาแหวนเพชรแล้วก็นัดเข้ามาดูสินค้า หลังจากนั้นค่ะผ่านไปสองชั่วโมงหกโมงลูกค้ารายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ร้านคาดว่าน่าจะเป็นยามาฮ่าสีเทาดำน้ำตาลแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อเยอะเลยซื้อหลายชิ้นจะเอาไปขายที่ต่างจังหวัด
อืม จะเอาไปขายเมียฝรั่ง
ใช่ค่ะ
อ่าเมียฝรั่งชอบ
ค่ะราคาไม่เกี่ยงเท่าไหร่เท่ากันขอประมาณยี่สิบห้าวง
นี่ นั่น
แล้วขอคุณสมบัติก็คือเป็นเพชรน้ำงามจริงๆทางร้านก็เลยต้องหยิบมาให้เลือกเยอะแบบนี้เพราะว่าเขาซื้อตั้งยี่สิบห้าวง
นี่นะ ครับนี่แล้วก็เลือกใหญ่เลยเห็นไหม
ค่ะ
อ่า
ใช้เวลาอยู่ในร้านประมาณห้าสิบนาทีนะคะทีนี้พอเลือกเสร็จก็ต้องโอนเงิน
อ่า
ค่ะ
ยายคนนี้บอกว่ายังไงพี่หมวย
อย่างวันนี้บอกว่าวงเงินโอนวันนี้มันเต็มโอนไม่ได้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อพลอยมาจากอีกร้านหนึ่งนะเดี๋ยวอีกสองวันค่อยโอนให้
อ่าเดี๋ยวให้ Messenger มารับของแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะเออก็คือรับของตอนโอนจะได้แฟร์ๆกันไป
ค่ะ
หลังจากนั้นกลับออกไปนะฮะก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะก็มาสักพักใหญ่ๆเลยนะ
ค่ะ โอ้มาตั้งแต่หกโมง
อ่าเนี่ยนะ
เลือกอยู่ที่ร้านประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วกลับออกไปเนี่ยเจ้าของร้านเลยบอกว่าแหมดูท่าทีมีพิรุธนะเพราะลูกค้าเนี่ยขอเลื่อนการโอนเงินด้วยเธอก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดตกใจแล้วฮะ ลูกค้าคนนี้นะครับ ขโมยเพชรไปสามวง นี่
ค่ะ
แหวนเพชรเอาไปสามวงคุณผู้ชมนะเป็นแหวนเพชรประกบ Princess Cut ศูนย์จุดสี่สาม กะรัตราคาเนี่ย สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหนึ่งวงแล้วก็มีแหวนแถวครึ่งนิ้ว ศูนย์จุดสี่สอง กะรัตราคาอีก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อีกหนึ่งวงนะฮะแล้วก็ยังมีแหวนเพชรเม็ดเดียวเตยหัวใจ อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินเนี่ยนะ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เนี่ยครับ นี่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 แหวนนะ
ค่ะ
อืม
สวยทุกวงเลยค่ะ
ฮะ
ทีนี้อย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะเขาไม่ได้ก่อเหตุที่ร้านนี้ร้านแรกนะคะทางเจ้าของร้านเพชรไปดูข้อมูลพบว่าคนนี้ก่อเหตุมาหลายครั้ง
นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
อ่ากางเกงนะสีชมพูชมพูแดงๆนะ อืม
อันนี้ห้าพฤษภาคม
อ่าอันนี้
ใช่ไหมคะ
อันนี้สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าพฤษภา
สิบเก้าพฤษภา
อ๋อยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า มันมา ยี่สิบเก้านะ
ค่ะ
อ่ะทีมงานบอกนี่ยี่สิบเก้าพฤษภา
ถูกจับแล้วก็ปล่อยตัวออกมาและก็มาก่อเหตุแปดมิถุนายน ยี่สิบเก้าพฤษภา
อืม
เพิ่งจะก่อเหตุร้านหนึ่งนะคะถูกจับไปแล้วด้วย
ถูกจับไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่นี่เห็นไหม ทำเป็นชิวๆ วิธีการเดียวกันเลย
ค่ะ
อ่านี่นะอ่าดูนะอ่าเขาลองสวมสิเอออ่ะเออมันก็ดูสวยดีนะเออลองดูสิเออ
อืม
วงนี้ฉันก็ชอบนะ เออเนี่ยเมียฝรั่งชอบเดี๋ยวจะเอาไปขายนะ
อืม ค่ะ
อืมยี่สิบห้าวงนะอ่ะ เนี่ยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวฉันดูหน่อยสิเออไหนดูเออ
อืม
นี่นะขอดูหน่อยสิ อ่าดูดูหยิบไปดูหนึ่งวงอ่านี่นะ
อืม
เออแบบที่สองนะอืม ส่วนทางเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะ แกก็เหมือนแบบทำอะไรก็พยายามดูแหวนแต่ไม่ได้ดูที่มือนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ สามวงนะเอาไปเนี่ยร้านเนี้ย
สามโมงใช่ค่ะ
อ่าลองฟังเสียงเจ้าของร้านสักนิดนึง
อืม
พอวันเสาร์ไม่โอนปุ๊บมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาเช็คแบบว่ากล้องแบบทีละช็อตแบบดูแบบละเอียดย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะก็เห็นจังหวะหนึ่งแบบเอ้ยเขาหยิบไปจริงๆอะไรเงี้ยหลังจากไปแจ้งความค่ะก็ตำรวจเขามีมีมีบุคคลที่เขาสงสัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยมีประวัติแต่ว่าก็คือเขาบอกว่าเออต้องการความแบบว่ามั่นใจเพราะว่าเขาเข้ามาใส่แมสอยู่คือรถที่เขาใช้เนี่ย เช็คแล้วอ่ะไม่ใช่รถของเขานะคะคือเอาจริงๆนะแบบถึงแม้ระวังแล้วอ่ะเขาก็ทำได้เรามองแล้วเราแบบเออมันไม่เห็นเขารู้จุดอับของสายตาของเราเวลาที่เรามองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจอคนที่น่าสงสัยอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เช็คกล้องเลยได้ดูข่าวหรืออะไรเงี้ยแล้วเห็นหน้าคนเนี้ยว่าเออเคยไปที่ร้านอะไรเงี้ยลองลองกลับย้อนไปเช็คกล้องดูอะไรเงี้ยเออเขาขอเข้าไปดูแล้วเจอหน้าแบบนี้ก็ ให้ระวังเอาไว้เลย
เนี่ยนะ แล้วดูใส่เสื้อเห็นไหม กุชชี่นะกุชชี่แต่ไม่รู้กุชชี่ที่ไหนนะ
ค่ะ
อืมแต่ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ไม่ใช่เขาใช้ของแท้ละอันเนี้ย นี่ นี่คือผู้หญิงผิวคล้ำนะฮะรูปร่างอ้วน คือจะบอกว่าท้วมมันคงจะไม่ท้วมแล้วล่ะเพราะไปไกลแล้วนะฮะสูงประมาณสักร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรอายุนี่ก็สี่สิบเจ็ดปีประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโน่ไฮบริดนะ เนี่ยนะครับเป็นสีเทาดำน้ำตาลแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ นี่ ไปเที่ยวตะเวนลักทรัพย์นะฮะ โดนจับแล้วโดนปล่อยออกมาแล้วก็ไปก่อเหตุอีก
ใครที่เห็นช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
อืม